วันนี้เราจะมาทายปัญหา True or False เรื่องผิวจากชาวเน็ตกันค่ะ เพราะว่ามีข้อที่หลาย ๆ คนมักจะเข้าใจผิด และก็ข้อที่เราอยากจะบอกต่อมาก ๆ เนื่องจากว่ามันส่งผลต่อการดูแลผิวแบบสุด ๆ เลย เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ ข้อที่หนึ่ง ดี เอ็น เอ ส่งผลต่อสภาพผิวหน้า ถูกต้องค่ะ แต่ว่าเราสามารถดูแลผิวด้วยวิธีอื่น ๆ ได้ด้วยเช่นกันนะคะ อย่างเช่นการทานอาหารที่ช่วยในเรื่องของการปกป้องผิวจากการที่จะโดนแสงแดดทำร้าย หรือว่าเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิว หรือเพิ่มสารต่อต้านอนุมูลอิสระให้กับผิวค่ะ อย่างเช่น Glassy X ห้าร้อย ขวดนี้ช่วยได้ค่ะ ข้อที่สอง ยิ่งทานอาหารเสริมเยอะยิ่งดี ไม่จริงจ้า เพราะว่าจริงๆ แล้วเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องทานเกินปริมาณที่กำหนดนะคะ ก็เพียงพอค่ะ อย่างของ moleculogy เนี่ย max สุดนะให้ สี่ เม็ดต่อวัน ก็คือตื่นเช้ามา สอง เม็ด แล้วก็ก่อนนอนอีก สอง เม็ดค่ะ ข้อที่สาม กินอาหารเสริมตอนท้องว่างดีที่สุด ถูกต้องจ้า เพราะว่าช่วงที่ท้องว่างเนี่ยจะเป็นช่วงที่ดูดซึมสารอาหารได้ดีที่สุดค่ะ ข้อที่สี่ อยู่บ้านไม่ต้องทาครีมกันแดดก็ได้ เพราะว่าไม่ได้โดนแดดตรงๆ ผิดนะคะทุกคน เพราะว่าแดดเล็กๆเนี่ยก็ส่งผลต่อผิวหมดเลยนะ ทั้ง ยู วี เอ ยู วี บี เนี่ยโดนหมดเลย แล้วนอกจากจะทาครีมกันแดดแล้วนะคะ เราสามารถทานตัวช่วยที่จะช่วยในเรื่องของการปกป้องผิวจากแสงแดดเพิ่มเติมได้ อย่างตัว moleculogy ตัวนี้เนี่ยมีสารสกัดจากทั้งส้มสีเลือด ทับทิมอิตาลี เลมอนอิตาลีนะคะ ซึ่งมีสารแอนโทไซยานิน และก็สารฟลาโวนอยด์ช่วยในเรื่องของการปกป้องผิวจากแสงแดดนะคะทำให้ผิวดูสุขภาพดีอย่างเป็นธรรมชาติที่สำคัญช่วยในเรื่องของการลดการสร้างปริมาณเม็ดสีเมลานินด้วยค่ะ สำหรับใครที่อยากสร้างผิวดีวันนี้นะคะพลอยแนะนำเลยค่ะ นี่เลยค่ะ Glassy X ห้าร้อย ตัวใหม่ล่าสุด ส่วนผสมเดิมนะคะ แต่ว่าเพิ่มปริมาณสารสกัดแบบเต็ม max อันนี้แนะนำมาก ๆ เลยนะ เพราะว่าเป็น feel เหมือนเรา add on สิ่งดี ๆ ให้กับผิว ซึ่งตัวนี้นะคะจะมีคุณสมบัติทั้งหมด ห้า อย่างค่ะ อย่างแรกเลยคือ Glassy Reflection ช่วยในเรื่องของการดูแลผิวให้ดูอิ่มฟูสุขภาพดี อย่างที่สอง ยู วี Protection ช่วยในเรื่องของการลดความหมองคล้ำจากการโดนรังสี ยู วี เอ และ ยู วี บี ค่ะ ข้อที่สาม Skin Whitening ตัวนี้จะป้องกันการ Photo Aging ช่วยให้ผิวสว่างขึ้นค่ะ เพราะว่าแสงแดดจะไม่สามารถเข้าไปกระตุ้นให้สร้างเมลานินได้เท่าเดิมค่ะ ข้อที่สี่ Anti Aging Olisa จากเซรามายและสารสกัดอื่นๆ ช่วยเชื่อมให้เคราตินของผิวชั้นบนเรียงตัวกันได้อย่างเป็นระเบียบ และช่วยให้ร่างกายผลิตคอลลาเจนมากขึ้นค่ะ และข้อสุดท้ายนะคะ Anti Inflammatory เป็นสารต่อต้านอนุมูลอิสระที่มีอยู่ใน Glassy X ห้าร้อย ตัวนี้ช่วยดูแลให้หลอดเลือดแข็งแรง ช่วยลดสิ่งสกปรกใต้ชั้นผิว จุดด่างดำดูจางลง และที่สำคัญช่วยลดการอักเสบซึ่งเป็นสาเหตุของการเกิดสิวด้วยค่ะ ตัวนี้ทุกคนพลอยลองกินแล้วค่ะ รู้สึกเลยว่าแบบผิวใสขึ้นที่สำคัญอีกอย่างนึงนะที่เห็นเลยนะ คือพวกผื่นแพ้ต่างๆ มันลดลงด้วยค่ะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe Shopee Thailand กันด้วยนะคะ ส่วนวันนี้พลอยขออนุญาตไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ